สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแม่เขียวน้อยเพิ่นฝันแล้วพี่น้องฝันคืนวันพระฝันว่าผู้เฒ่ามาบักหลายมาบ้านนะครับ เอาเงินมาให้ไปเฮ็ดกฐินว่าท่านมาฝากแม่เขียวน้อยไปทำบุญ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่หรือเพิ่นให้ตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับอ่ะสวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ หวัดดีจ้ะ
มื้อนี้ก็มาตามแม่เขียวเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานบ่ได้ฝันเมื่อวานเป็นอ่าเลขตาม
จ้า เมื่อวานบ่ได้ฝัน
ว่าเลขตามหกศูนย์เนาะ
จ้ะ
เอฟซีก็ว่าจะรอไม่เขียววันศีลนี่ละวันนั้นโกนนี่ละเอาว่าอืมเพราะว่าเขาเจ้าว่าบ่มักได้เก่าปานใดแต่ว่าเฮาก็ตามมือเก่าเนาะอืมพอดีก็ไม่เขียวก็ได้แล้ววันศีลเนี่ย
แม่นอยู่ จ้า
นะครับ
ได้แล้ว ขอ ขอเพิ่นแล้วล่ะว่า อั่น อั่น โอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกก็บ่มีเงินเด้อ คันอยากให้ลูกไป อั่น เฮ็ดโรงทานอีหลีก็ คันได้มื้อแลงนี่เด้อจั่งสิได้ซั้นดอก คันได้วันพุธนี่จั่งสิได้ไปเฮ็ดโรงทานวันที่หนึ่งซั้นดอก
อืม
บาดนี้ อั่น ก็เลยมาฝัน ฝันว่ามีซุมผู้เฒ่าล่ะมานั่งซุมแซวกันอยู่ในเรือนนี่ล่ะ ซุมแซวคุยกันโสกันว่าเรามารวบรวมเงินนั่นบุญกฐินฝากอีขะน้อยไปทำบุญเถาะว่าซั้น ก็สิแม่นผู้เฒ่าแถวนี้ล่ะที่เขาเจ้ารู้จักแม่เขียวน้อยนั่นล่ะ แต่ว่าบ่ บ่เห็นหน้าเขาเจ้าดอก แต่งตัวก็งามอยู่เดะ งามสะอาดสะอ้าน ใส่ชุดซิ่นไหมผ้าไหมพู้นล่ะ นั่นล่ะ อั่นผ้าสรงกับผ้าไหมพู้นล่ะ งามว่าซั่นเถาะ เสื้อหมอฮ่อม บัดนี้ อั่น เรามา อั่น รวบรวมเงินฝากแม่เขียวน้อยไป ไปทำบุญกฐินเถาะ เขาเจ้าเลยเอาขันทองเหลืองเก่าอะมาเอาใส่ข้าวสารเต็มขันแล้วหาไม้มาเสียบ หาไม้มาเสียบแล้วบัดนี้ก็เลยว่า เอายอ ยอดทั้งเบิดนี่ได้ร้อยสามสิบเก้าบาทว่าซั้น <laughs> บัดนี้อีกผู้หนึ่งเลยว่า เอ้า คือยอดน้อยแท้ว่าซั้น อั่น ผู้ใดสิต่อยอดกันแหน่ว่าซั้น บัดนี้พ่อใหญ่อีกผู้หนึ่งเลยว่า เอ้า มันบ่น้อยดอกนี่ พ่อใหญ่สิให้อีก อีกเก้าพัน แต่ว่าเอาเลขเก้านี่ไปใส่ทางหน้าเด้อ เพิ่นว่า มันจั่งสิก้าวหน้าก้าวหลัง มันจั่งเลขงาม เพิ่นว่า บัดนี้แม่เขียวน้อยก็เลย ในความฝันนั่นก็เลยลุกขึ้นมา อั่น หาเพิ่นเดะบัดนี้ว่า อั่น หนูบ่ได้ อั่น ว่าสิเฮ็ดบุญกฐินเดะ อั่น ปู่ย่า หนูว่าอยากเฮ็ดโรงทานซื่อซื่อว่าซั้น มานั่งมาโสกันนำเพิ่น เออ บ่เป็นหยังเฮ็ดโรงทานก็บ่เป็นหยัง อันนี้คือสิฝากไปทำบุญ เพิ่นว่าจั่งซี้ ฝากไปทำบุญกฐิน เพิ่นว่า ก็เลยว่า อั่น ได้คิดในใจ เอ้า คันเพิ่นสิให้แม่เขียวน้อยเป็นสะพานบุญไปทำบุญให้ ก็ ก็ให้ได้เลขลาวพัฒนาวันพุธนี้ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมก็แสดงว่าเพิ่นอยากมาเฮ็ดกฐินนำเฮาเนาะได้ยินข่าวว่าแม่เขียวน้อย จะเฮ็ดเอ่อ
โรงทาน
โรงทานกฐินเนาะบ้านเจ้าของเนาะคล้ายๆว่าผู้เฒ่าผู้โสทางใดบ่รู้มาเนาะ
จ้ะ แม่น แม่นก็สิคนเพิ่นที่เพิ่นรู้จักนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้แต่ว่าเรานั่นบ่รู้จักเพิ่น
บ่รู้จักจักคนเลยนั่น
บ่มานั่งโส
บ่รู้ว่าเป็นไผ
กันซุมแซวอยู่ในเรือนนี่ล่ะโสกันแล้วเอาขันทองเหลืองใส่ข้าวเต็มเต็มแล้วก็หาไม้
มาเสียบยอด
มาเสียบเอาต้นแม่นเอาต้นกล้วยมาตั้งแล้วเอาข้าวโอบไว้ขันทองเหลืองใหญ่พู้นเดะ
อืม ครับ
ขันทองเหลืองอันหนักหนักหั้นน่ะ
อืมๆ
นั่นล่ะแล้วก็อ้าวรอบรวบรวมยอดกฐินแล้วได้ร้อยสามสิบเก้าบาทแม่ใหญ่อันหนึ่งเอ้าคือได้น้อยแท้ว่าซั้นพ่อใหญ่ผู้หนึ่งเลยว่าบ่น้อยดอกเดี๋ยวพ่อใหญ่สิให้อีกเก้าพันแต่ว่าเอาเลขเก้าไปใส่ทางหน้าเด้อให้มันเป็นยอดเก้าหน้าเก้าหลังเพิ่นว่ามันจั่งเลขงามว่าซั้น
อืม
นั่นล่ะเราบ่ลงบ้านเลขที่นำติ
อยู่บ้านเนาะเนาะเนาะ
อือเพราะว่ามันเพิ่นมาซุมแซวกันอยู่ในบ้านเลยแหม
มาเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ ตัดเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ้านหรือให้ตัดอีก
<laughs> แม่น
งวดว่าหันแต่
อืม
งวดว่างหั้นทับสามมันมันสองสี่มันออกแล้วก็ยัง
อืม
วงสี่สามเท่านั้นแหล้วเนาะ
สี่สามสี่สี่นั่นแหล้ว
สี่สามสี่สี่เท่านั้นตั่ว
เออตัดให้มันเนาะตัดให้เห็นมันอยู่ภาพซะ
อืม แม่น
เอาสี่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 สามเอาให้เห็นภาพไปเด้อ
อืม นั่นล่ะ อันนี้คือเพิ่นมาเฮ็ดอยู่ในเรือนว่าซั่นเถาะเพิ่นมาตั้งกองกฐินอยู่ในเรือน
เออ อืม
กองกฐินของ
ว่าไงเลขตัวเดียวมาเนี่ยคือหนึ่งสามเก้า
จ้ะหนึ่งสามเก้าตัวเดียวเลย
แต่ว่าเพิ่นให้ต่อยอดเก้าพัน
อยู่บ้าน
แล้วว่าเอาหลักเก้าไปไว้ข้างหน้าเด้อมันจะได้เป็นเก้าหน้าเก้าหลัง ให้เก้าหน้าเก้าหลังคือเก้าหนึ่งสามเก้า
แม่น จ้ะ
เนาะว่านี่หมอรวยเป็นคือลงเก้าศูนย์หกศูนย์เพราะว่าเก้าพันอาจจะเป็นปริศนาร้อยพันก็ได้ ก็เลยเอาเก้าศูนย์ให้ที่เพิ่นบอกกันว่าหลักเก้าพันนะ
จ้ะ
แล้วก็กลับหัวความเป็นหกศูนย์ตามเฮาของหมู่บ้าน
อืม จ้ะ
เนาะส่วนเลขบ้านก็สองสี่สี่ทับสามตัดให้สองสี่สี่สี่แล้วก็สี่สามเลยนะอืม
จ้ะ
ให้ผู้ใดว่าทุนหน่อย ฟังดีทุนหน่อย ซื้อเลข
หนึ่งสามเก้า
แม่น
ตัวเดียวโคโล
กับเก้าหนึ่งอืมเก้าหนึ่งอย่าลืมซื้อเด้ออืม <laughs>
เก้าหนึ่งอย่าลืมคันบ่อันนี้
เอาเอาเก้าหนึ่งไว้ขนาดแล้วก็เป็นเก้าหนึ่งขนาดนั้นเลย
ก็วง เออแม่นเนาะก็วงวงวงอันในสี่ตัวนั่นล่ะ
เออ อืม
วงเอาปากกาแดงวงเอาเราเขียนน้ำเงินเอาปากกาแดงวงเอา
อืม
อืม
วงอยู่บ่ สองวงเด้อเนาะ
อืม
สองวงเด้อพี่น้องเด้อ อ่านะ
เอาคือบ่วงสองตัว
ฮะ เก้าหนึ่งบ่ได้วงให้บ่ เออนี่เก้าหนึ่งสองอันเลยเนาะเอาเก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่งนะ เอาเก้าหนึ่งน้ำรถนะจะได้
อ๋อ อ๋อวงในนี่ไหม
ว่าว่า
วงเก่าหนึ่งนี่
เก้าหนึ่งน้ำรถเอาตัวหนึ่ง เอาจบ โอ้หลายตัวไหมเอาเบรกเบรก
แม่น
อ่ะนะครับก็ถือว่าฝันดีเนาะนะครับบ่รู้ว่าจะเป็นจังใดแต่ว่าฝันดี ให้เว้าแบบว่าได้ไม้ดีเป็นโตขึ้นหนึ่งสามเก้าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามีปริศนาตรงว่าเพิ่นบอกว่า เอาเก้าพันต่อยอดเอาเก้าไปข้างหน้าไอ้เก้าไปข้างหน้าก็จะเป็นเก้าหนึ่งสามเก้าเด้เนาะ
จ้ะ
หมดเลยกระตัดให้ทุกตัวเลยในในบรรดาสามตัวสี่ตัวเนี่ย
บ่พลาดนะบ่
หนึ่งสามสามเก้าหนึ่งเก้าสามหก สามหกผมว่าจะใส่คือกลับหัวให้เด้อนะครับ
อ๋อกลับหัว
อืมกลับหัวให้นะครับ วันนี้บ้านเลขที่ไม่เห็นที่นี่ก็คือสองสี่สี่ทับสาม ตัดให้สองสี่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 สามนะครับ
เปิดเลยสิเนาะ
เอาเขาก็เปิดตลอดห้านแล้วไหม
อืม
ก็เปิดทำไมผมว่าจะบอกหนึ่งมันเป็นยังไงล่ะ นะ ส่วนใน การให้คือเก้าศูนย์หกศูนย์เพราะว่าเพิ่นให้เก้าพันว่านเขาลงหกศูนย์เนาะ
จ้ะ
นะครับอย่าว่าอย่าว่าเลขหลายตัวเด้อนะครับ ฟังให้ดีฟังคลิปนำนะครับ ประมาณที่ว่าเบิ่งกันตัวเลขมันก็ว่าหลายแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ทางพวกเข้าใจในคลิปนำนะครับฟังนำกัน ให้ฟังกันดีว่าสิบ่ได้ว่าเลยว่าเลขหลายตัวเนาะ
จ้ะ
อืมพอเลขตัวเดียวที่ได้มาแข็งๆคือหนึ่งสามเก้านะครับ อืมเพิ่นบอกว่าต่อยอดเก้าพัน ก็คือให้ เป็น เก้าหนึ่งสามเก้าเนาะเพิ่นว่าเก้าไว้ข้างหน้า
จ้ะ
เก้าพันเอาเก้าไว้ข้างหน้าก็แสดงว่าต้องเอาเก้าไว้ตรงเลขหนึ่ง
แม่น
เลยเป็นเก้าหนึ่งสามเก้านะครับ หมอเลยตัดให้เป็นหนึ่งสามสามเก้าหนึ่งเก้า สามหกนะครับอืม โอ้เหลือแต่เก่าๆเอาบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มักก็ซื้อรถเนาะ ไปลงให้เป็นเก่าๆนำเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเก้าหน้าเก้าหลังเนาะ
เด้อ
นี่ล่ะ
ได้สิเขียนนำเก่าๆอ่ะ
เก้า
เขียนวะเขียนก็เขียน
ตัวเก่าตัวเดียว
อืม
เก้าหน้าเก้าหลังเด้อจั่งงามเอาเก้าไปไว้หน้าซั้น
อืม เกิดมา
ฮอดบอกว่าเอาเก้าไปไว้หน้าพู้นเดะ
เจอ อืมเอาครบทุกตัวบัดนี้ มีตกหล่น
<laughs>
อืม เอาย่างตัวหนึ่งบ่ลืมเอาใส่ ต้องเป็นเก่าๆนำเนาะ นะครับตามนี้เก่าเก่าของน้องตัวหนึ่งเด้อนะครับ เลขบ้านกับสองสี่สี่หมู่สามล่ะ ตัดสองสี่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 สามเก้าศูนย์หกศูนย์ตกกันเด้อนะครับ ผู้ใดทุนหน่อยอย่าคิดมากก็ตอนนี้ละสี่ตัวกับสามตัวเลยล่ะหนึ่งสามเก้ากับเก้าหนึ่งสามเก้าสำนี้เด้อนะครับ
จ้ะ
ผู้ทุนหน่อยเนาะ สิตัดเล่นอะไรก็แล้วแต่ดวงพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีดวงตัดถือก็คงจะมีโชคกัน ตามนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันไม่เขียวหน่อยนะครับ มึงเขียวน้อยอยากวงตัวใด นี่บ่ในใจ ที่เด็ด
ในใจก็ สามเก้านั่นล่ะ
อืม
ในใจ
สามเก้าเนาะ
สามเก้ากับ สี่สี่คือเก่า นั่นล่ะ
อืม นี่เขียวน้อยมักเนาะไม่เขียวน้อยมักสามเก้ากับสี่สี่
แม่น จ้ะ
อืม
ก็สิมักมันได้ลงทุนน้อยบ่แม่นหยังดอก
เด้ มักเลยลดทุนหน่อยเด้อ
<laughs> แม่น
อืม
เทิงมันเป็นว่าเลข อั่น เก่าเลขที่ผู้เฒ่า ถามกันว่ามาจักคนสี่สิบสี่คนนั่น
อืม
ก็เลย พอดีกับเทิงฝันว่าผู้เฒ่ามาตั้งกองกฐินในบ้านนำอีกหั้นนะแต่ว่า อั่นยอดเลขที่เพิ่นให้นี่
อืม
คือเป็นยอดหนึ่งสามเก้า
อืม
เขาเจ้า โสกันว่ายอด กฐิน หนึ่งสามเก้าเขาเจ้าโสกันว่าจั่งซี้ ผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งเลยว่า เอ้าคือได้น้อยแท้ผู้หญิงมีผู้ใดสิต่อยอดบ่พ่อใหญ่คนหนึ่งเลยว่าเอ้าพ่อใหญ่สิต่อยอดอีกเก้าพัน แต่ว่าเอาเลขเก้าไปไว้ข้างหน้าเด้อมันจั่งงามเป็นเก้าหน้าเก้าหลังว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
นั่นน่ะ
พอมาเป็นเก้าไว้ข้างหน้าปั๊บมันจะเป็นเก้าหนึ่งสามเก้าเลย
จ้านั่นล่ะ
นะครับก็ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับดวงให้ดวงมันเนาะ อืมเดี๋ยวไปเขียนนั้นขอสงวดล่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็มีปริศนาน้อยหนึ่ง อืมอยากเป็นปริศนาเนาะดัง
แม่นมันอยู่
จะให้มาซีซีก็ไปเป็นเลขบ้านถ้าสองซีซะสินะ
จ้า
อืมบางที่ก็ เป็นโตมาอยู่ก็มีกลับหัวกลับหางแน่
นั่นล่ะ
มันก็ช่วยได้เลขมันเขียวมันขอสงวดล่ะแต่ว่าปัญหาคือว่าบางครั้งก็สิบ่อยู่ตัวเลขตรงๆก็มี บางครั้งก็สิเสียงนิดเสียงน้อยอยู่หน่อยๆล่ะนะครับ
จ้าแต่ว่า
พี่น้องก็พิจารณาญาณในการรับชมวิเคราะห์เอา
งวดนี้อยากให้มันมาตรงตรงบ่ต้องให้มันไปอันอื่นน่ะเนาะ
สามตัวเลยว่าเด้อ
ให้มายอดกฐินสามตัวนี่ล่ะ
นะครับหนึ่งสามเก้าด้วยนะครับ
จ้า
ส่วนเก้าหน้าเก้าหลังเนี่ยก็เริ่มมาไว้ขนาดเป็นเก้าหนึ่งสามเก้าด้วยนะครับ ตัดให้สิบสามสามเก้าสิบเก้าสามหก สามเก้านะครับบ้านเลขที่สองสี่สี่ทับสามเนาะตัดให้สองสี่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 สามเก้าศูนย์หกศูนย์นี่ อ่าเพิ่นให้เก้าพันเนาะกับหกศูนย์วันมาลงน้ำกันเลย
จ้า
ผมขอให้มีโชคไม่ใช่นะไม่เขียวน้อยในวันนี้เด้อนะครับ มักตัวใดก็เรียกเอาพี่น้องเนาะ
จ้า
อืมยี่เราดวงเลยนะครับอย่าว่าหลายตัว เลยมักตัวใดมักทุนหน่อยเขาเนาะเลขฝันเนี่ยหนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งสามเก้าซ้ำนี่แหละผู้ใดทุนหน่อยเนาะ
ค่ะ
ส่วนเลขบ้านเขาก็ลงตามนาทีเสื้อ เขาว่าหา พี่น้องถามเลขบ้าน
จ้า
นะครับ ถามนี้ได้นะครับขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมิเชียน้อยครับสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ